สวัสดีค่ะ Bus at Home Property ค่ะ วันนี้นำเสนอบ้านขนาดกำลังน่ารักพอดีนะคะ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แต่คุณได้เนื้อที่ใหญ่ ถึง 100 ตารางวา ที่ตั้งอยู่ตำบลสาวะถีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแผนที่กัน ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองนะคะ ประมาณ 19 นาทีก็เส้นมาริวันบ้านทุ่มเข้าสาวัตถีนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ตัวบ้านออกแบบกำลังน่ารักนะคะ กระเบื้องยกขึ้นสูงประมาณ 3 ขั้นบันไดนะคะ ห้องโถงปูกระเบื้องด้วยแกรนิโตอย่างดีค่ะ ห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนด้านหลัง เพดานประดับค่อนข้างจะสวยงามเลยค่ะ ห้องน้ำออกแบบน่ารักสไตล์รีสอร์ท ท่านใดชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ 1.79 ล้านบาท เราแถมแอร์ฟรีให้ 1 ตัวปูสนามหญ้าให้ พร้อมพื้นที่ให้ลูกเล่นปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ได้สบายเลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ